เนี่ยแม่มัน
มาบันตังม่วง เป็นเก้าตู้ มาถวายเสียง พระเจ้าบุญ
จากทีมบันเข่งครับอีแม่เอื้อยน้องทางบันเข่ง เขื่องในเฮาครับ
สิบเก้า นาฬิกา ต่อไปครูบาอาจารย์สิว่าทำวัดเย็น ญาติโยมที่เฮ็ดธุระอยู่หลัง โรงครัวแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเด้อ ได้เวลาแล้ว
โดยพระองค์เองมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโกปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิติสัตโตอภคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระควรฝึกในอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สารท เทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทธบัวให้บานวันธามอันตมรณังศิรสาชิเนนทัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลส
บักมี่ซุปบักมี่
จ้า
นี่
ขนุนซุปบักขนุน
เป็นโรงครัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ป๊าดเพื่อสิได้กินบ่แม่น
โอ้ย
ไวเนาะแม่เนาะเพื่อสิได้กิน
สรรหาใส่ให้เดี๋ยวนี้บ่แซ่บจั่งใดเนาะ
อืม
นี่มันงา
ใส่งาพร้อม
นี่ก็ขัว
อืมมันมัน
ไปล่ะ
เป็นแนวเฮ็ดยากเนาะแม่เนาะ
ไปไปหาหมอเราเออว่าไข้เนี่ยนะ
เป็นทีมแม่ครัวครับโนนไผ่ใหญ่ครับอันนี้คืออาหารที่ทางโนนไผ่ใหญ่เตรียมไว้นะครับ คือเป็นหลักเป็นหลักเพราะว่าจะมีทั้งพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดโรงทานมานำครับแต่ว่าของเรานี่เป็นหลักเลยเป็นหลักสุดท้ายอีแม่ใส่ป่นครับ
จ้ะใส่ป่นให้เพิ่นด้วยนี่
ใส่ป่น
เอาเลยเอาเลยไผไผเจียมาเอาไปจิ้มมาเอาเด้อบาดไผมากินไผสิกินมาไปกินไอ้บ่ซีมละบ่ผสมซีมมึงนี่ซีมล่าสุดละบ่
เสียมหลายเขาก็สิเป็นอันอื่นเหรอเรียกข้อเหรอเรียกมาเสียมทางพี่ให้เนี่ย
บ่ไปบ่ซิม
ผมยังมาพ้ออีแม่เพิ่นซุปบักมี่นะครับอีแม่เพิ่นซุปบักมี่อยู่โรงครัวนะครับเป็นของฝากเป็นซุปบักมี่เมื่อปั้นบัดเทื่อมาฮอดเรือนมันหิว <laughs> ได้ซุปบักมี่ครับโรงครัวของโนนไผ่ใหญ่เฮาครับเครื่องในวันนี้เป็นมื้อสมโภชมื้ออื่นจะเป็นมื้อใส่บาตรนะครับมื้อใส่บาตรพระใหญ่เครื่องในนะครับมื้ออื่นตักบาตรตอนเช้าเนาะแม่เนาะแล้วก็ถวายผ้าป่าเพิ่นตักบาตรจักโมงแม่เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงตักบาตรครับก็มาเอาบุญนำกันผู้ที่บ่ได้มามื้อนี้ก็มื้ออื่นมาเอาบุญนำกันครับอันนี้คือทีมแม่ครัวครับอีแม่จากบันเอครับบันเอแต่เช้าอยู่นี่แต่เช้าคนบ่แม่
จ้า
อยู่นี่แต่เช้า
คนพวกคนแม่ครัวประจำเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดตั้งทุกมื้อเลยล่ะเพิ่นก็อยู่ตามเพิ่นอยู่ท่าเฮาไทบ้านก็ลงมามื้อเช้ายามมื้อเช้าไทบ้านเพิ่นก็ลงมาซอยแม่ครัวประจำเพิ่นก็ท่า
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ โอ้
อ้าวเสร็จเรียบร้อย
อันนี้เป็นเป็นของฝากจากอีเมียครับ ขอบคุณที่หลายด้วยแม่เด้อ
จ้า เอาไป
<laughs> ขอบคุณครับ อ่ะ
ธัมมังเวปายาสุขังภาเวงาบัณฑิต จงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสีย โอคาอโนกัมมากัมมาวิเวกยะตะโรรมัง กาตราวิรติมิชยาเหตวากาเมอากินจโน จงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำจงละกามเสียเป็นโมไม่มีความกังวล ก็พระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก อันตเมตัมปะอินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา